สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เป็นจังไดแน่เนาะ มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อ ครับ ก็หลังหวยออกแล้วครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ก็สิได้มาสรุปตัวเลขให้ FC เบิ่งแล้วครับ สำนักใดแน่เข้า อาจารย์ใดแน่เข้าเนาะครับเนาะ ครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์นะครับเด้อ ที่ส่งตัวเลขมาให้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแหละครับ ครับ ก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขครับ เข้าหลายสำนักอยู่ครับ ครับ มาแฮงครับ แต่ละสำนักครับ กลับมาคืนบัลลังก์แล้วครับ สำหรับหลานสาวเมืองนอกนะครับเด้อ ครับ สำหรับตัวเลขหลานสาวเมืองนอกกลับมาคืนบัลลังก์แล้วครับ หลังจากหายไปเป็นปีพุ้นนะครับ บ่เข้า จับขวมจับกายอยู่เพราะปานนั้นเนาะครับเนาะ ครับ เต็มๆ แล้วครับ ตอนนี้มาแล้วครับ มาแล้วเด้อครับเด้อ หลานสาวเมืองนอกเมืองเกาหลี หลานเจ๊ลำไยล่ะครับ เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เลขงวดวันที่ 16 ก็ออก 395 นะครับ เลขหกตัวก็ 941395 ครับ สำหรับเลขสองตัวก็ออก 43 ล่ะครับ ครับ อันนี้เป็นชุดเต็มของหลานสาวนะครับเด้อ ครับ ครับ ชุดเต็มก็สิเห็นนำกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับผู้ใดได้เบิ่งทางช่องเจ๊ลำไยพารวยก็สิได้เห็นนะครับเนาะ ตัวเลขของเพิ่น เพิ่นลงเป็นโค้งสุดท้ายครับ เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ผมครับ ครับ ผมก็เครียดคักอยู่ดอก บ่ได้ลงให้ FC เบิ่ง ของเพิ่นก็เข้าเต็มๆ แล้วครับ โค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นบ่ส่งมาให้ เฮาก็บ่ต้องเอา ครับ เพิ่นเอาไว้พุ้นละ นำเพิ่นครับ สำหรับเลขหลานสาวเมืองนอกครับ หลานสาวเมืองนอกเพิ่นให้ชุดเต็มมากะ 0 กับ 1 ครับ ล่างเพิ่นก็ให้ 7 เนาะครับเนาะ ครับ ก็หลุดครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็หลุดครับ แต่ว่าก็ฝันครับ เพิ่นมาตัดฝันเพิ่นเอาครับ ความฝันเด้อครับเด้อ นี่ครับ เน้นความฝันครับ ทางช่องก็ได้เว้าหลายเทื่ออยู่เนาะครับเนาะ ครับ ก็เลขฝันของเพิ่น 340 143 ก็มีแค่นี้ครับ ตัดเล่นเอาเพิ่นว่าครับ แต่ว่าในเพิ่นลงโค้งสุดท้ายของเพิ่น เพิ่นก็ 4334 แหละครับ เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ ครับ เข้าเลขเพิ่นก็บ่หลายตัว โค้งสุดท้ายเด้อครับ ไปเบิ่งนำเจ๊ลำไยก็ได้ครับ เจ๊ลำไยพารวยพุ้นครับ เพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ผมเนาะครับเนาะ ครับ ก็สรุปไปนำกันเรื่อยๆ ครับ อันนี้เป็นเลขหลานสาวนะครับเด้อ ครับ ยืนยันว่าของเพิ่นเข้าเต็ม เต็มร้อยพุ้นละครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ เลขหลานสาวเมืองนอกนะครับเด้อ ครับ สำหรับผู้ติดตามเจ๊ลำไยก็สิได้เห็นนะครับเนาะ เข้ามาเต็มๆ แล้วครับ ครับ อันนี้เป็นเลขหลานสาวเมืองนอกนะครับเด้อ ครับ ครับ มาเบิ่ง อันนี้ส่งมาฟ้าวๆด่วนๆล่ะครับ เซียนร้อยเอ็ดครับ พ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดครับ เพิ่นให้มากะ 1 กับ 5 ล่ะครับ รูดไปเนาะครับเนาะ ครับ รูดไปตัวเจาะเพิ่นกะ 10 11 14 15 ล่ะครับ 16 ฮอด 16 ครับ สำหรับเลข 5 เพิ่นกะ 15 25 54 50 53 57 ก็เข้า 59 เนาะครับเนาะ ไปฮอดไกลเติบอยู่ครับ 59 ก็เข้า 59 เด้อครับเด้อ สำหรับเซียนนอนนะ ไอ้เซียน พ่อเซียนร้อยเอ็ดครับ พ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดล่ะครับ 59 59 เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ มันออก 95 ครับ ตัวเจาะของเพิ่นล่ะครับ ซุมนี้ครับ ครับ ติดตามไปเด้อครับเด้อ พ่อเซียนเมืองร้อยเอ็ดครับ งวดหน้าว่ากันใหม่ครับ 85 เพิ่นขายมาสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับ งามสำหรับเลขพ่อเซียน อันนี้เป็นพระเอกทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ เป็นครูบาอาจารย์ ปรมาจารย์ของช่องเชียงยาพาเลาะล่ะครับ ก็นับถือเพิ่นครับ ก็เพิ่นให้มาครับ เลขวินเลขเคียงของเพิ่นก็ 34 ล่ะครับ เข้า 34 เนาะครับเนาะ เข้า 34 เต็มๆ ล่ะครับ แต่ของเพิ่นก็บ่มีเก้า บนล่างเพิ่นให้รูด 8 กับ 5 ครับ กับ 85 เนาะครับเนาะ ค่ะ 85 มันออก 95 ครับ ก็หลุดครับ แต่ว่าเข้ารูดครับ อันชุดเต็มของเพิ่น ชุดต่องวดเพิ่นล่ะ จักหน่อยเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วครับ เดี๋ยวชุดต่องวดเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ ก็เพิ่นก็เข้า 34 แล้วครับ ชุดต่องวดปู่ขุนเข้า 34 แล้วครับเด้อ ครับ เข้า 34 ครับ เข้าเลขล่างเนาะครับเนาะ ครับ เข้าเป็นตัวกลับ อันนี้เป็นชุดรัฐบาลชุดเต็มนะครับเด้อ รัฐบาลชุดเต็มของเพิ่นครับ เพิ่นก็ส่งมาต่องวดพุ้นล่ะครับ ครับ เพิ่นขาย 8 1 4 7 0 กับ 3 ล่ะครับ ก็เลขหลายตัวก็ผู้ใดก็ว่าเลขหลายตัวเนาะครับเนาะ จับเอาเป็นคู่ครับ เพิ่นให้มา 4 ครับ ก็เข้า 43 เนาะครับเนาะ เข้า 43 ของเพิ่นเต็มๆ 43 ครับ เลขรูดเพิ่นก็ 8 กับ 6 ล่ะครับ เอา ปู่ขุนเก่งครับ งวดนี้ ถือว่าเป็นอาจารย์เนาะครับเนาะ ปู่ขุนเข้าทั้งสามชุดครับ สำหรับปู่ขุนนะครับเด้อ ชุดเต็ม ชุดต่องวด ชุดเต็ม ชุดล็อกเงินล้านครับ มีชุดล็อกเงินล้านอีกครับ สำหรับตัวเลขปู่ขุนชุดล็อกเงินล้านเด้อครับเด้อ ชุดล็อกเงินล้านเพิ่นให้ 8 8 2ตัวพุ่นครับทั้งบนทั้งล่าง เอา จับคู่มากอะ10 21 32กับ43ครับ43เนาะครับเนาะ นอกวงของเพิ่นบ่อยู่ในวงกลมครับ เอาบ่เป็นหยังผู้ได้จับแม่นก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะครับ43เข้าเต็มๆ3ชุดเต็มครับผู้ขุนเข้าหมด เข้าตัว เน้นๆเลยครับ สำหรับปู่ขุนนะครับเด้อฝากไว้นะครับ สำหรับเลข อันนั้นเพิ่นก็มีเลขเล่า ครับเล่าเพิ่นก็ออกไปแล้วครับ อันนี้ปู่กูแก้วครับปู่กูแก้วให้1กับ7ครับ ล่างเพิ่นให้9 9ตัวเดียวโคโลแล้วครับ งามคักเนาะครับเนาะครับเลขเพิ่นแตกครับ แตกมางามๆแล้วครับ5995เนาะครับเนาะแต่ว่ามันไปออกบน ครับก็บ่เป็นหยังอยู่บนอยู่ล่างก็เลขน้อยก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ ต้องติดบนติดล่างอยู่แล้วครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อ ครับก็มีความเสี่ยงแหละครับ ก็เข้า59เนาะครับเนาะ95เลขมันออก ปู่72นี่ก็เป็นพระเอกครับ เป็นพระเอกทางช่องเชียงยาพาเลาะคือกันครับ เพิ่นให้มา4 5 3 9 1 7เข้าหมดครับ เข้าตัวนี้พร้อมครับ43กับเข้าเนาะครับเนาะ43 43ล่างจับคู่ครับ เลข3ตัว395สนเอาไปทางนี้เนาะครับเนาะ395 593แตกครับแตก3ตัวครับ เพิ่นจับให้กับ97 975เนาะครับเนาะครับของเพิ่นจับมาตัวหนึ่งบน แต่ว่าไปออกล่าง ครับตัวนี้เป็นบนเนาะครับเด้อของเพิ่นบนครับ ก็งามเนาะครับเนาะ มางามอยู่ ครับเข้าเต็มๆแล้วครับ3443ครับ ของปู่72นะครับเด้อฝากไว้นำครับ ติดตามไว้ติดตามไว้ครับปู่472ครับ อันนี้เป็นปู่72ครับ เจ้ใหญ่เมืองทองให้มาลูดบน7กับ0ล่าง1ก็ มีแต่75ครับ95บ่มีเนาะครับเนาะครับ50ครับ75เจ้ใหญ่เมืองทองหลุดครับ เจ้ใหญ่เมืองทองออกมาแล้วนะครับเด้อเลขลาวพัฒนาของเพิ่น เพิ่นไปทั้งลาวหลายครับทั้งน้อย ทั้งลาว เลขหุ้นนะครับ ของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ อัน นี้ก็พิจารณาเบิ่งครับ เลขมีที่มาให้1กับ0กับ7ล่ะครับล่าง7เนาะครับเนาะ ก็หลุดครับ ก็หลุดเนาะครับเนาะ เลขมีที่มา ครับบ่เป็นหยัง หลุดไปก็บ่เป็นหยังครับ ก็ธรรมดาล่ะครับเลขคำนวณเนาะครับเนาะก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ อันนี้เป็นเลข ชุดของเกลำไยล่ะครับ เกลำไยเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขเกลำไยก็7กับ0กับ1ล่าง1เนาะครับเนาะ ครับ มันก็คือว่าล่ะครับเลข1เขาเจ้าบ่ค่อยอยากขาย ครับก็คือว่าล่ะครับ1กับ0ล่ะครับเขาเจ้าบ่ขายครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะอันส่วนนั้นก็ส่วนของเจ้ามือเพิ่น ครับลอตเตอรี่ก็คือสิถืออยู่เนาะครับเนาะสำหรับผู้ใด ทั้งลอตเตอรี่เด้อครับเด้อครับ ครับเพิ่นให้7กับ0ล่างเพิ่นให้1ครับ จับคู่มากก็ หลุดมีแต่50เนาะครับเนาะ มีแต่57ครับ หลุดไปก็บ่เป็นหยังเลขคำนวณใหม่ครับ อันนี้เซียนนอนหน้าครับเพิ่นให้8กับ7ครับเซียนนอนหน้ามา8กับ7เนาะครับเนาะ ก็มีแต่81 84 89 80 7 70 73 73 76 77ล่ะครับ ครับ ของเซียนนอนหน้าหลุดเนาะครับเนาะครับบ่เป็นหยังครับพอเซียนนอนหน้าเด้อครับเด้อ ครับสำหรับพอเซียนนอนหน้า ครับบ่เป็นหยังครับสำหรับเลข ลาวก็ยังมีโอกาสครับ เลขเมืองอิสราเอลครับอันนี้เป็นเลขเมืองอิสราเอลนะครับเด้อ เลขเมืองอิสราเอล ครับ เมืองอิสราเอลนี่โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ใกล้เคียงอยู่ครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นเน้นมาเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นชุดเต็มกับหลุดเนาะครับเนาะ7กับ0เพิ่นเน้นมาเพิ่นย้ำมาโค้งสุดท้ายของเพิ่นเมืองอิสราเอลครับ ก็เพิ่นให้เลข3ตัวของเพิ่นก็301 418ครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะสำหรับเลขโค้งสุดท้ายครับเมืองอิสราเอลก็บ่เป็นหยังครับ ว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ ครับอันนี้เลขพ่อแขกนะครับเด้อครับเลขพ่อแขกบนรางไปเลย ครับ เพิ่นจับมาเน้นๆครับถือว่าหลุดไปครับ90ครับ43กับบ่มี ครับบ่เป็นหยังครับ ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไปได้นะครับเด้อสำหรับตัวเลขของ หลานสาว เมืองนอกนะครับเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะครับฝากไว้แน่ ฝากใน ครับ สำหรับตัวเลขหลานสาวเมืองนอกครับก็มาแล้วเนาะครับเนาะตอนนี้ก็มาแล้วเริ่มมาแล้ว2งวดแล้วครับงวดก่อนก็เข้างวดนี้ก็เข้าครับ อันของเชียงยานี่ถือว่าบ่เข้านะครับเด้อนี่ บ่เข้าครับจับหลุดครับนี่ เพิ่นบ่ส่งมาให้โค้งสุดท้ายเพิ่นจับเข้าอยู่ครับของเพิ่น ครับครับบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเพิ่นบ่ส่งมาให้ทางเชียงยาพาเลาะก็บ่ได้ลงนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับครับก็มาลุ้นลาวต่อเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ อันนี้ฝากไว้เด้อครับเด้อสำหรับหลานสาวเมืองนอกเมืองเกาหลีครับ มาลุ้นต่อครับ เป็นลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาแต่ละอาจารย์เพิ่นก็ให้มาหมด สามอาจารย์ครับมีปู่ขุน มีเซียนนอนนาและมีเก้ใหญ่ครับ นี่ครับเป็นของปู่ขุน ปู่ขุน ครับ นี่เก้ใหญ่นะครับเด้อเก้ใหญ่ของเพิ่นก็เข้าแตกซะแตกซ่ายแล้วครับ มื้อแลงนี่แหละครับครับต่อไปเลยนะครับเด้อ อันนี้เซียนนอนนานะครับงวดวันที่16คือกันนะครับ เพิ่นให้รูด2กับ9เด้อ ครับ เก้ใหญ่เพิ่นให้รูดไปที่0กับ7ครับ ปู่ขุนรูดไปที่8กับ9ครับ เอา ครับฝากไว้น้ำครับสำหรับลาวพัฒนาครับ ครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สุขโชคมันหมานนะครับเด้อเหรียญลาวพัฒนาครับโชคดีมีไส้ทุกผู้ทุกคนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ